สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Knight Story กันอีกครั้งอ่ะ พอพอเลิกบ้า เมื่อครั้งก่อนนี้ผมรู้จริงๆว่าผมทิ้งไว้ด่านไหน อ่ะเอาเป็นว่าผมจะเริ่มที่ด่านยี่สิบห้าแล้วกัน อ่ะสามไม่ดีกว่า สามสิบเลยไม่เป็นไร อ่ะไม่เป็นไรหรอกรีบๆไปถึงเรื่องปัจจุบันดีกว่า ห้าด่านเหมือนเดิมนะครับ เลิกบ้าดีกว่า คลิปก่อนหน้านี้บ้ามาเยอะ ขออภัยกับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆ Wait what อะไรนะ Don't you remember you call them Staff have visit up you call พอพอพออ่านไม่ได้ก็ยังจะอ่านอีก โอ้ที่บ้านเหมือนฝนจะตกอะ เอออยาก อ่าตายไม่เอ่ยหกร้อยเอ่ยไปเลย ห้าพันแน่ เลิกจะอัพแล้ว เฮ้ยไม่ได้สามดาวงั้นเหรอ ไม่ ฉันน่ะไม่ยอมหรอกนะ ความเบียวมันเริ่มเข้าสิงฉันอีกแล้วผมเริ่มจะไม่ไหวแล้วเออไปอีกรอบ เออ ไม่ได้สามดาวงั้นเหรอ มันไม่ใช่ฉันยังไงล่ะโอ้โห I am the สามดาว master อ่ะมาฮะเมื่อกี้นี่ก็เสียงทั้งหายแล้วครับเราขอ เอามากลับมาแล้วมา เริ่มหน่อยกันมา สักห้าวิ อีอีอี Come on come on come on come on oh baby ฉันน่ะมิโร่ยังไงล่ะ อี อย่าเนี่ย อีอี อิว อุ้ยอุ้ยอู้ เจ็ด หก แน่นอนว่าเลือกเจ็ด เฮ้ยไม่ใช่หกเหมือนกันนี่หวะ เออเฮ้ยยังไงวะเนี่ย เฮ้เวลอัพแล้วจ้า สามดาวใช่ อ่าแน่นอนว่า damage damage ไปสามสิบเอ็ด อ่าอันนี้ต้องรีบจบเหมือนกันมันจะระเบิด และแพ้ธาตุพิษงั้นเหรอ เอาไปเลยเหรอ อืออีอูอา อ้าวตายเลยเหรอ ลืมดู damage อ่ะ อู้ อู้อู้อู้ข้อกระโหลกนั้นนะของแกซะดีๆ มาฉันข้อกระโหลกนั้นนะของแกซะดีๆ อยู่เย่ อืม เอาไงเดี๋ยวนี้ฮิลลิ่งก่อนละกัน อู้หูมีอะไรสนุกให้ทำแล้วดี ไปดูความสนุกเลย ชูม เชี่ยเอ้ย อย่าลืมดูซะได้ <laughs> ช่างเถอะ มิดเพนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกนา อู้อีอู้อ้าวเชี่ยเอ้ยตายเลยนี่ โอเคโอเคโอเคบล็อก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  ครับท่าน Let's go อ่า ต้องเขาบอกว่าวันนี้ energy หมดจริงๆเดียวไม่ได้ energy หมด หมดไปเลยอ่ะ หายไปเลยอ่ะ หายตัว energy อ่ะ <laughs> อ่า ชุดใหญ่ไม่ได้ด้วย เจ็บคอด้วย ปัญหารุมเร้าครับ ปัญหารุมเร้า <laughs> อ่า น้องรามนี่เอง ไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง ตายไปซะ น้องราม จู่ โอ้แมงมุมกับไดโนเสาร์ด้วยแหละ อืม อ่า บล็อกก็บล็อก ผู้ต้องแลกงั้นเหรอ ได้ เดี๋ยวจัดให้ รับด้วยพลังชีวิต ตบหน้าด้วยน้ำแข็งไปก่อนหนึ่งที อู้ อย่าเพิ่งตายนะ อู้หู ตามไปซะ ไป สามสิบสาม ต้องต่อสู้ด้วยแหละ <laughs> ไม่ใช่ล้างเท้าปกติอีกต่อไปแล้ว อ่า นี่ไงเจอราชา ใช่ไหม อ๋อ เจอออกนี่เอง มา มาไม่ยืดเยื้อแล้วกัน รีบเล่นให้จบ ทำไมนะ นี่ฉันจะไม่ได้เลือดเลยงั้นเหรอ Give me a healing. นี่จะใช้บอกว่าฉันไม่ได้ฮิวงั้นเหรอเนี่ย Healing อ่ะ สวย เกือบตายเพราะไม่มีฮิว โอ้โห ตายแบบอนาถมากเลย บ้าหน้ามันบั๊กงั้นเหรอนั่นน่ะ ได้อีกหนึ่งอันแล้ว อุ้ย ลืมดู เกือบตาย Give me a healing.
อีอ่ะ จบยากจังวะฮะ ในห้องก่อนไม่เห็นจบยากขนาดนี้เลย สักที เออ สักที เชี่ยนี่ อะไรวะ เฮ้ย แล้วลูกหัวใจก็ไม่หามาง่ายๆใช่ไหมเฮ้ย ชี้ไปหาได้สัตว์เอ้ย เหมือนจะไม่จบง่ายๆแฮะวันนี้ นี่ฉันต้องมาติดอยู่นะนี่ งั้น โอ้ รีโลรีโล หาหัวใจอีกอันหนึ่งจะได้แล้ว เร็ว นั่นไงหัวใจ ลงมา เร็วๆๆ กิฟเมียหัวใจ ไม่เหมือนมันบั๊กแล้วเนี่ย เฮ้ยถ้าไม่ได้ต้องรีเกมนะเฮ้ยเย็น เฮ้ยพื้นที่กูพื้นที่กูใจเย็นเร็วเร็วเร็วรีบจบหน่อยพื้นที่ เออ เล่นใหม่ก็ได้ อ่าอ่ะถ้างั้นข้ามไปแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกให้แล้วกัน โอ้โห พื้นที่ยิง ยิงไม่ค่อยมีอยู่ โอ้โห ตายไปซะ อย่ามายุ่งตอนกูหัวร้อนอยู่มึงไม่ตายดีแน่ มึงไม่ได้ตายดีแน่ถ้ากูหัวร้อนอยู่ เยี่ย อืม ได้ร้อนหายเลยไปแสนห้า เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธใหม่เหรอ สี่หมื่น อืม อืม จัดไปสี่หมื่นเดี๋ยวจัดให้ อ่าเล่นพลาดนี่หว่า ไปยาวๆเลย One shot one kill อ่ะเดี๋ยวกลับไปแก้ดาวสามใหม่ให้ทีหลัง อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ฉันไม่เห็นสามดาวงานเหรออย่า อย่าลากสองแถวมาแล้ว โอ้โห ไม่ได้สามดาวกันก็เล่นใหม่อีกรอบละกัน Come on come on ยูยี่ยูยี่ ตายไปซะ เอีย Healing อืม ก็มากันให้หมด ตายไปซะโอ้โห Give me a สามดาว อ่าแชท เริ่มหัวร้อนนะเฮ้ย คุณกำลังรับชมคนหัวร้อนเกมมิ่ง ก็ ก็ไม่น่าเลิกจริงๆนะเฮ้ย ผมว่าไม่ได้อ่ะ อ่า อ้าว เสือกได้ สุดยอดไปเลย งั้นก็คลิปนี้ก็มีไว้แค่นี้ครับ บายครับ เดี๋ยวกลับมาเล่นด่านที่สามที่สามให้ใหม่ครับ แค่นี้นะครับ บาย